ขอนอบน้อมแด่พระพุทธอุปถากท่านพระอานนท์ผู้มีปฏิปทาปฏิบัติอันยอดเยี่ยม ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะห้าประการ ได้แก่ เป็นพหูสูต เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีคติ เป็นผู้มีทิฏฐิ และเป็นพุทธอุปถากผู้เลิศ
ตอนที่สิบเอ็ด เรื่อง พระอานนท์ทูลถามเรื่องการทำโอวาทปาติโมกข์ พระธรรมประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องพระอานนท์ทูลถามเกี่ยวกับเรื่องการทำโอวาทปาติโมกข์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าในแต่ละพระองค์ และกราบทูลให้พระองค์ทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ที่วัดบุพารามของนางวิสาขา จากพระไตรปิฎกเล่ม สามสิบเจ็ด ฉบับ มมร อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต ข้อ หนึ่งร้อยสิบ หน้า สี่ร้อยสิบสี่ แต่สำหรับเรื่องของพระโมคคัลลานะ อรรถกถาได้เล่าเรื่องอยู่ในพระวินัยปิฎกจุลวรรค ข้อ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณบุพาราม ปราสาทของมิคารมารดา ใกล้กรุงสาวัตถี ก็โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า มีภิกษุสงฆ์แวดล้อมประทับนั่งในวันอุโบสถ ครั้งนั้น เมื่อราตรีล่วงไปแล้ว ปฐมยามผ่านไปแล้ว ท่านพระอานนท์ลุกจากที่นั่งกระทำผ้าอุตราสงค์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ก้มกราบพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราตรีล่วงไปแล้ว ปฐมยามผ่านไปแล้ว ภิกษุสงฆ์นั่งมานานแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดแสดงปาติโมกข์เถิด เมื่อท่านพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนิ่งอยู่ แม้วาระที่สอง จนถึงกาลแห่งมัชฌิมยามผ่านไป พระอานนท์ก็ได้ทูลเช่นเดิม พระองค์ก็ทรงนิ่งเฉยอยู่ แม้วาระที่สาม จนถึงกาลแห่งปัจฉิมยาม พระอานนท์ได้ทูลขอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อน อานนท์ บริษัทในที่นี้ไม่บริสุทธิ์ ลำดับนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้มีความดำริดังนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสอย่างนี้ ทรงหมายเอาบุคคลไหนหนอ ลำดับนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ กำหนดใจด้วยใจ กระทำจิตภิกษุสงฆ์ทั้งหมดไว้ในใจแล้ว ได้เห็นบุคคลทุศีล มีบาปธรรม มีสมาจารไม่สะอาด น่ารังเกียจ ปกปิดกรรมชั่ว มิใช่สมณะ แต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ มิใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ แต่ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เน่าในชุ่มด้วยราคะ เป็นเพียงดังหยากเยื่อ นั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ครั้นแล้ว ลุกจากอาสนะ เข้าไปหาบุคคลนั้น แล้วกล่าวว่า อาวุโส จงลุกออกไป พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นเธอแล้ว เธอไปมีสังวาสกับภิกษุทั้งหลาย เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานะ กล่าวอย่างนี้แล้ว บุคคลนั้นนิ่งเฉยเสีย แม้วาระที่สอง บุคคลนั้นก็ยังนิ่งเฉย แม้วาระที่สาม บุคคลนั้นก็ยังคงนั่งนิ่งเฉยอยู่เช่นเดิม ในลำดับนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ จับแขนบุคคลนั้น ฉุดออกมาให้พ้นซุ้มประตูด้านนอก แล้วใส่ดาน กลอน กลับเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลนั้น ข้าพระองค์ฉุดออกไปแล้ว บริษัทบริสุทธิ์แล้ว ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระกรุณา โปรดแสดงปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลายเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า น่าอัศจรรย์ โมคคัลลานะ ไม่เคยมีมา โมฆะบุรุษนั้นจักมาร่วม จนต้องฉุดแขนออกไป ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เธอทั้งหลาย พึงทำอุโบสถเถิด พึงแสดงปาติโมกข์เถิด ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป เราจักไม่แสดงปาติโมกข์ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย การที่พระตถาคตจะพึงแสดงปาติโมกข์ ในบริษัทที่ไม่บริสุทธิ์นี้ มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาส พระฎีกาจารย์ได้ขยายความของพระอรรถกถาจารย์ ที่ปรากฏในพระวินัยว่า พระพุทธเจ้าประทับนิ่งตลอดสามยาม เพราะพระองค์ไม่ประสงค์จะแสดงโอวาทปาติโมกข์ ตั้งแต่นั้น และให้พระภิกษุสงฆ์แสดงเอง ในทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำ เรียกว่า อาณาปาติโมกข์ คือ ปาติโมกข์หมายถึง คัมภีร์ที่รวมวินัยของสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ คัมภีร์ที่ประมวลพุทธบัญญัติ อันทรงตั้งขึ้นเป็นพุทธอาณา มีพุทธานุญาต ให้พระภิกษุสวดกันเองในที่ประชุมสงฆ์ ทุกกึ่งเดือน เรียกกันว่าสงฆ์ทำอุโบสถ บทปาติโมกข์เหล่านี้ ปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎก หมวดสุตตวิภังค์ และพระวินัยเล่มที่หก สมัยหนึ่ง พระฉัพพัคคี กลุ่มสหายชาวสาวัตถีหกคน ที่มาบวชเพื่อหาลาภ ก่อกรรมที่เป็นต้นบัญญัติหลายเรื่อง ได้สวดอาณาปาติโมกข์ ซึ่งในขณะนั้นมีคฤหัสถ์ร่วมอยู่ด้วย ต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบจึงตั้งเป็นบัญญัติไม่อนุญาตให้คฤหัสถ์เข้าร่วม หากเข้าร่วมปรับอาบัติ เรียกว่าทุกกฎ ซึ่งพระภิกษุสงฆ์ได้ใช้ทำการสวด จนกระทั่งทุกวันนี้